สวัสดีชาวโลก เน็ตไม่ดีเลยจริงๆน่ะ เอาพิมพ์นี้ก็ได้ แค่ได้ชวนเธอมามองตาสวัสดีจ้า อ้าวครบแล้วบ๊ายบายล้อเล่น อะล้อเล่นล้อเล่น สวัสดีทุกคนทำอะไรกันอยู่ เมียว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  ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไม่ให้ ตึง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 เซ็นอะไรอยู่ไม่บอกหรอกมันคือ top secret in this world of ต่างหากล่ะ สวัสดีค่ะอืมทำอะไรกันอยู่หรอ คิดถึงเราไหม ทุกคนหนูรู้สึกว่าแบบ ขอบคุณนะ หนูรู้สึกว่าหนูเป็น introvert มากขึ้น ตอนที่เข้ามาใหม่ๆใช่ไหมทุกคน แบบก็รู้สึกว่า อุ๊ย พอมาช่วงหลังๆอะทุกคน มันแบบว่า พอมีรุ่นน้องเริ่มแบบวางตัวไม่ถูก เออ หนูรู้สึกว่าหนูนิ่งขึ้นเยอะเลยอะ แบบ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าแบบตอนที่ ทำตัวแบบเข้าสังคมอะ อุ๊ย รู้สึกสนุกมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้แบบ มัน หนูไม่ค่อยดู ดูแบบว่า ไม่กล้า เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นโรคกลัว เขาเรียกว่าอะไร พูดได้ไหม กลัวแบบ กลัวจะดู เป็น คนแบบ <laughs> แต่ว่าเล่าให้ฟังเฉยๆเพราะว่า แค่รู้สึกว่าแบบว่าหนูนิ่งขึ้นเยอะเลยอะ อืม เข้าขึ้นเข้าคันครับ เออโนโนโนทุกคน จริงๆวันนี้หนูมาแค่แป๊บเดียวเพราะว่า หนูเหงา ฉันเหงาน่ะ อืมแต่แบบว่ายังอยากที่จะแบบ energy อยู่อะไรอย่างงี้อ่าแต่ว่าถ้าแบบว่าไปงานอะคือหนูแบบมี energy อยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบเวลาคุยกับ member ด้วยกันเองอะไรเงี้ยรู้สึกว่าหนูแบบมีความ กลัวบางอย่าง อืม แต่ว่าจริงๆหนูอยากคุยกับทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม หรือว่าหนูรู้สึกไปเองคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกกับหนู แบบถ้าหนูเข้าไปคุยก็อาจจะเป็นแบบเดิมแต่ว่าแค่หนูไม่ได้เข้าไปคุยไงหนูก็เลยคิดไปก่อนหรือเปล่า ไม่รู้แฮะ อืม แบบว่าจริงๆไม่ได้อยากนิ่งนะเพราะว่าแบบ แต่ก็ไม่รู้อะว่าแบบว่า เข้าไปคุยกับแบบถ้าเราแบบเข้าไปคุยกับคนอื่นเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ย เขาจะรู้สึกแบบ อยากคุยกับเราหรือเปล่า อืม เพราะว่าแบบว่าตอนนั้นอะ รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าทุกคนไม่รู้ว่ารู้สึกว่าแบบ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเป็นคนตลกไงพอเราเจอคนที่ตลกกว่าเราแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย โกโกไม่ตลก เออ เออทุกคนคือแบบ หนูยังอยาก make friend กับคนอีกเยอะเลย อืม แบบช่วงที่หนูเข้ามาแรกๆหนูรู้สึกหนูกล้าคุยกว่าเนี้ยแบบเวลาไปโรโชว์ก็กล้าคุยกับรุ่นพี่แต่ว่า ไม่รู้ว่าทุกคนทำไมอ่ะทำไมการที่เรา ไม่รู้ว่าหนูไม่รู้ เออคือหนูอยากคุยกับทุกคนมาก ช่วงนี้หนูรู้สึกว่าหนูคิดมากขึ้นเยอะเลย หรือเพราะว่าแบบว่า อันนี้ไม่รู้นะแบบไม่เกี่ยวหรือเปล่าว่าแบบว่า พอได้เป็น พอได้เป็น center มาสกะก็รู้สึกว่าแบบ วางตัวไม่ถูกทำ ทำตัวไม่ถูกวางตัวไม่ถูก แต่ว่าก็มีความสุขนะหมายถึงว่ากลับมาสกะก็มีความสุขดีแล้วไม่ได้มีอะไรเครียดเลยแค่รู้สึกว่าอยาก เข้าหาคนได้เก่งเหมือนเมื่อก่อน อืม แบบ เมื่อก่อนใช่ไหมหนูแบบว่าไม่คิดอะไรเลยพอแบบพอมาทีเนี้ย พอเหมือนเราเจออะไรที่ มัน มีการแบบว่าถูกพูดถึงได้ง่ายขึ้นน่ะ มันก็เลย กลัว ว่า แบบว่า เออ เขาเรียกว่ากลัวอะไรอะคือมันเป็นคำไม่ดีไงทุกคนก็เลย หนูพูดเรื่องนี้ประมาณห้านาทีแล้วเนี่ย อืมใช่เออมันแบบว่าพอ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะพอแบบว่าช่วงนี้อะทุกๆอย่างมันแบบมันเซนซิทีฟมากขึ้นอะหนูก็แบบไม่ค่อยแบบ เออ มีใครไม่เล่นด้วยหรอไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นแต่แบบว่าหนูอะอยากเล่นกับคนอื่นแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาอยากเล่นกับหนูหรือเปล่าแล้วพอเวลาที่แบบว่าหนูแบบไม่กล้าพูดใช่ไหมหนูก็เลยกลัวว่าเขาจะแบบว่ามองว่าแบบว่า เฮ้ยไม่ชอบอะไรเขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หนูกลัวว่า เออกลัวว่าเขาจะคิดกับหนูแบบไม่ดีอะไรเงี้ยทำทั้งที่แบบหนูอยากคุยกับทุกคนเลยแต่พอแบบการที่เราไม่ได้แบบสนิทกันหรือมันไม่มีงานที่แบบว่าได้ทำให้แบบได้คุยกันจริงๆจังๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เฮ้ยถ้าอยู่ๆเราไปทักแล้วมันจะแปลกๆหรือเปล่า เออ แต่ว่าถ้ากับแฟนคลับหนูก็เล่นปกติแหละ อืม อืมแบบ เออหนูกลัวหนูเสียตัวตนของตัวเองไปด้วยอะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แบบอยู่ๆทุกอย่างมันก็แบบเปลี่ยนไปไวมาก หนูก็เลย สับสนกับตัวเองว่าทำไม มันถึงหายไปได้ไวขนาดนั้น คือไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหนด้วยซ้ำมาทุกคน เฮ้ย ไม่ไหวแล้วว่ะ เออ ประมาณนั้นคุณนะ ไม่อยากให้ทุกคนมาเครียดกับหนูเลยนะเนี่ย แต่ว่าแค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆ แบบถ้าแบบ กูว่าทุกถ้าทุกคนคิดว่าแบบหนูนิ่งขึ้นอะไรเงี้ย แบบว่าเฮ้ยจะได้เป็นหรือเปล่า คือหนูแบบไม่ได้เป็นอะไรแค่ เป็นโรคกลัว กลัวสะ เออ กลัวสะ อืม อืม แบบหนูรู้สึกว่าหนูเป็น introvert มากขึ้นเยอะมาก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม หรือเป็นเพราะเมื่อก่อนหนูแบบว่าคิดบวกกว่านี้ หรือเปล่า ยิ้ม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  ยิ้ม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  ใช่ หรือว่าหนูออกกำลังกายน้อย หนูก็เลยเครียด เกี่ยวปะ เพราะหนูรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันทำให้หนูหายเครียดได้ แต่แบบมันเปิดเทอมแล้วทุกคนแบบอยากไปออกกำลังกายตอนเช้าแต่มันไม่มีเวลาเลย อืม อืม เมียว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  อืม สวัส ดี ครับท่านผู้ชม อืม เออ หนูอาจจะคิดแทนคนอื่นเยอะเกินไป อุ้ยหนูเซนน่ารักจัง <gasps> ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ พุ่งพุ่งพุ่งซาฮูร เมียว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 ขอบคุณนะ อืม แบบช่วงนี้หนูเครียดเยอะเกินไป ส่วนมากก็เป็นเรื่องเข้ามหาลัยนะทุกคน มันแบบ อืม ว้าย โดนสันในเอ็มวีมันสกาหรือเปล่าในโทนโอ้ยทุกคน ยังไม่ อืม คือแบบ ไม่ถ้าแบบ พูดกลัวว่าคนจะเอาไปแบบตีความแปลกๆอะไรเงี้ย เออ แบบบางทีหนูก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น หนูแค่แบบมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบตอนนี้หนูรู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้ ใช่ อืม แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้แบบว่า ไม่ใช่เพราะว่าแฟนคลับนะ ทำอะไรดีละเนี่ย อืม หนูแบบพยายามทำอย่างอื่นเพื่อให้หนูไม่เครียดอะทุกคนคือจริงๆวันนี้หนูจะอ่านหนังสือใช่ไหมแต่แบบว่า หนูก็บอกเพื่อนหนูว่าแบบว่าเครียดมากแบบอ่านไม่เข้าหัวเลยอะไรอย่างงี้ เพื่อนก็บอกว่าก็ลองพักดูก่อนเพราะว่าเราเครียดเราเครียดว่าเราแบบ กลัวว่าเราจะไม่ได้อ่านเยอะเกินแบบบางทีมันก็แบบกดดันตัวเองมากเกินไปมันก็เลยทำให้เราจำอะไรไม่ได้เลย น่าสินะ คือจริงๆตอนนี้หนูก็มีความสุขนะแต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่าง ไม่รู้อ่ะ จื้อจื้อ จื้อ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  จื้อ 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 จื้อจื้อ หนูอยากให้ทุกคนมาหาที่พาราไดพาร์คเยอะๆมากๆเลยวันเสาร์อาทิตย์นี้น่ะ มีเพลงที่หนูไม่เคยร้องแล้วหนูชอบมากด้วยนะ ไม่ใช่เพลงของ บี เอ็น เค ด้วยนี่ เอาไงล่ะวัยรุ่น คือแบบหนูชอบมากเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่าน่ารัก <gasps> คุณพี่คะ ขอบคุณนะ น้ำมูกจะไหลอ่ะ ขอบคุณนะพุงพุงพุงซาฮู อืม อืมขอบคุณมากมากเลยนะ ดีใจอ่ะ อืม หูคนดูยังเยอะอยู่เลยขอบคุณนะ อืม ช่วงนี้เป็นแบบว่า แบบกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้อ่านหนังสืออะ อืมขอบคุณนะทุกคน จะร้องไห้ เอาดี เมียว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  เมียวเมียว อืม อ่า อืม อืม ทุกคนขอให้หนูติดมหาลัยด้วยนะ หนูตั้งใจมากเลยล่ะ ขอบคุณนะ ขอให้ได้ขอให้โดนละกัน ฉันไม่รู้ แล้ว จื้อ จื้อ ปี ขอบคุณนะทุกคน นี่ อืม ใช่หนูทักพี่เองด้วยนะ อืม ถ้าหนูติดจริงๆหนูแบบว่า หนูคงโล่งมากอะทุกคน แต่ว่าแบบยังไงมันก็ต้องสอบก่อนอยู่ดีเพราะว่ามันประกาศผลหลังจากที่ หลังจากที่หนูสอบเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องสอบไปอย่างหนึ่งก่อนแต่ว่า ไอ้จริงสอบทีแกตก็ง่ายนะทุกคน แต่ว่าแบบ คือถ้าแบบคือมันเครียดเพราะว่าถ้ามันไม่ได้รอบก่อนใช่ไหมมันก็ต้องสอบทีแกตคือทีแกตมันก็ต้องสอบอยู่แล้วไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดก็ตามแต่ว่าหลังจากนั้นคือมันมีแบบ A level ทุกคนซึ่งแบบหนูไป pre-test A level มาแล้ว A level มันแบบมันค่อนข้างแบบยากสำหรับหนูอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า มันยากมันยิ่งเครียดทุกคนเพราะว่าขนาดแบบทีแกตเรายังแบบไม่ค่อยมีเวลาเตรียมเลยแล้วเอเลเวลมัน มันมีแบบ มันต้องเตรียมเยอะกว่าอะไรอย่างงี้ ใช่หนูสอบวันที่สิบสามนี้ อืม หนูไม่อยากให้ทุกคนมาเครียดเพราะว่าหนูเลยจริงๆนะ หนูกลัวว่าทุกคนหนูไม่อยากให้ทุกคนได้พลังลบจากหนูไป อยากให้ดูมากอะทุกคนหนูแบบ เซ็นเยอะมากเลยนะ แต่ว่ามันน่าจะยังให้ดูไม่ได้ ทำอะไรดีล่ะ เฮ้ยถ้าทุกคนรู้สึกว่าทุกคนแบบเครียดแทนหนูทุกคน ไม่ต้องดูไลฟ์นี้ก็ได้นะ ทิชชู่อยู่ไหน เมียวเมียวเมียว ทำอะไรดีอ่ะ ทำอะไรดีอ่ะ จึบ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  อืม What are you writing though? Is this a secret? Mm-mm. Mm-mm. I can't tell you right now. Sorry. Mm-mm. แมกเนตหรือที่รองแก้ว ไม่ใช่ทางนั้นล่ะ <laughs> เพราะว่าเราเม็ดไงเราไม่บอก เฮ้ย โชว์แรกของมาสกะเลยนะทุกคน ทุกคนต้องมาให้ได้นะ หนูไม่ได้เป็นหวัดครับทุกคนหืม ทุกคนหนูไปแล้วดีกว่า ไม่มีอะไรพูดแล้วว่ามัน dead air อะ ก็เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะ แต่ว่าวันไหนไม่รู้ <laughs> ไม่นานนี้หรอก เพราะว่าชอบไลฟ์ เดี๋ยวไปแล้วนะ อย่านอนดึกนะคุณ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน อย่าลืมมา Paradise Park นะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใช่ไหม ใช่ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะทุกคน ทุกคนอย่าลืมมาหาหนูด้วยนะ บ๊ายบาย